สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถครอบครัวน่าใช้หนึ่งคันมาแล้วครับเจ็ดที่นั่ง เอส ยู วี Toyota Innova นะครับ สองจุดศูนย์ Auto ปี สองพันสิบ ครับ มือเดียวป้ายแดงซื้อสดมาเลยครับ ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ คันนี้สวยเดิมไม่เคยชน ไมล์แท้ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ เอส ยู วี รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะครับ รถสวยสภาพเดิมมากๆนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ ไม่เคยชน ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ผ่อน ห้าพันสามร้อย ห้าพันสี่ร้อย โดยประมาณนะครับ ผ่อนได้ หก ปีนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีออกรถศูนย์บาทได้เลยครับ บริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย คันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ เบาะแถวกลางจะเป็นเบาะแบบ V นะครับ เขาเรียกว่าเบาะ แยกอะครับ ก็เป็นเหมือน วี ไอ พี แนวนั้นนะครับ และคันนี้สวยมากๆนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ central lock แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรกนะครับ กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้านะครับ เป็นตัวท็อปสุดเลยครับ นี่นะครับ เบาะแถวที่สองจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เดินขึ้น แล้วก็เดินเข้าข้างหลังได้เลยนะครับ ก็โดยรวมเหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถครอบครัวนะครับ ภายในเบาะหนังสภาพงามๆนะครับ ตกแต่งลายไม้สวยๆ เบาะแถวสองจะเป็นเบาะแยกแบบนี้นะครับ เบาะแยกนะครับ รถโดยรวมสวยนะครับ และรุ่นนี้ต้องบอกว่าทนจริงๆนะครับสำหรับ Innova นะครับ บอกเลยว่าใครได้ไปใช้งานคุ้มมากๆนะครับ ราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีแอร์สามแถวนะครับ แอร์สามแถว เบาะสามแถวนะครับ เย็นทั่วถึงสะดวกสบายนะครับ นี่เลยครับ มาชมดูได้มาเช็คดูก่อนนะครับสำหรับประสบการณ์แอดมินก็ใช้ Innova อยู่ประมาณ สองสาม ปีนะครับ ติดแก๊ส แอล พี จี วิ่งทั่วไทยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ติดแก๊ส แอล พี จี ยังทนได้ขนาดนั้นนะครับ ผมก็ นำมาฝากนะครับ คันนี้ไม่เคยชน ไม่เคยแก๊ส ไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับ central lock แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรก พวงมาลัย multifunction กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ขึ้นลงไฟฟ้า สี่ บาน ใช้งานได้ครบสมบูรณ์ แอร์สามแถวเย็นทั่วถึงสะดวกสบาย เบาะแถวที่สองเป็นเบาะแยกนั่งสบายๆครับ มาชมดูได้มาเช็คดูก่อนนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ ใครกำลังหารถครอบครัวนะครับ คันนี้ถึงจะปีกลางๆนะครับ ไม่ได้ลึกมาก แต่สภาพโดยรวมคือแจ่มนะครับ ซื้อสดมาเลยนะครับ คันนี้และดูแลดีมากๆนะครับ สนใจโทรเจรจาสอบถามนะครับ รถสวยรถดีรถคัดรถเช็คเรียบร้อยสมาชิกกำลังหารถใช้งาน ฝากไว้พิจารณานะครับ คัดแล้วเช็คแล้วที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับ การันตีครับ ไม่เคยชน ไมล์แท้ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้แน่นอน มือเดียวป้ายแดงซื้อสดมานะครับ ใครซื้อไปก็จะเป็นมือที่สองนะครับ เล่มสวยๆไว้สภาพดีๆนะครับ คัดแล้วเช็คแล้วนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็น เราคัดและเช็ครวมถึงการันตี และยังรับประกันเกียร์เครื่องยนต์ให้อีกหนึ่งเดือนนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ให้อีกหนึ่งเดือน คุ้มไม่คุ้มพิจารณานะครับ สวยจริงสภาพดีจริงนำไปใช้งานได้เลยครับ เอส ยู วี รถครอบครัว เจ็ดที่นั่ง สภาพงามจัดราคาน่าจับจอง คุ้มมากๆครับจากใจแอดมิน